ดูดวงชาวราศีเมษ มองเห็นเงินอยู่ข้างหน้า ชะตาเศรษฐีเงินล้าน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคชะตาบุญกุศลวาสนาของท่านไม่ธรรมดา ท่านกำลังริเริ่มเก็บออม เก็บความประสบความสำเร็จ เก็บความเจริญรุ่งเรือง เก็บชะตาชีวิตให้มุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสนับสนุนค้ำชูตัวท่าน แต่ท่านรู้สึกตำแหน่งบริวาร เกิดความตึงเครียด เกิดความไม่สบายใจ ตัวท่านก็นอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย ตัวท่านตกตำแหน่งรับถ้วยทองอำนาจบารมีวาสนา อนาคตอันการใกล้ขอทำนายว่าอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภ เงินทองบารมีวาสนามาให้แก่ตัวท่าน นะครับ ปีศาจโมมานเข้ามาก้ำกาย แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นกลับกลายให้โชคลาภ บริวารแช่มชื่นราบรื่นลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำ กับทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวท่านตกตำแหน่งการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินและท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง บุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งบริวารที่ดี อุปถัมภ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ขาดเหลือตกเหลือตรงไหน จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่าน โชคชะตาตัวท่านตกตำแหน่งจะได้รับถ้วยทองกับคนอายุน้อยกว่า นั้นเงินทองบารมีวาสนาอย่าดูถูกคนอายุน้อยกว่านะครับ ครับ โลกกำลังแปรเปลี่ยนไปไปเรื่อยๆ อำนาจบารมีวาสนา ด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งที่ดีแล้ว ยังมีเรื่องร้ายตามมา คือเกี่ยวกับเรื่องชะตาความรัก ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ก็ได้นะ นะครับผม บางคนทะเลาะกับพ่อแม่เบาะแว้ง บางคนรู้สึกแย่ บางคนรู้สึกฮึกเหิม บางคนดวงชะตาแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ชาวราศีเมษตกตำแหน่งจิตใจท้อแท้รู้สึกย่ำแย่ บริวารก็งงในสับสนว่าท่านเป็นอะไรครับ แต่ว่าการปะทะนี้ไม่ใช่เรื่องดีเลย แต่ท่านก็ยังมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง เพราะว่าเรื่องความจริงไม่สามารถพูดออกมาตรงๆได้ ใครบางคนจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ครับผม อริของท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายดูบริวารหน่อยว่าช่วงชะตาในกลางปีเป็นอย่างไร ช่วงชะตาในกลางปีบริวารถือดาบแปลว่ากล้าได้กล้าเสียนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพึ่งนะครับมีเรื่องพูดจากันดีๆ พูดจากันว่าเพราะนะครับบริวารที่สนับสนุนค้ำชูท่านอาจจะกลับกลายเป็นศัตรูได้ในช่วงชะตากลางปี จิตใจที่ดีจิตใจที่ฮึกเหิมจิตใจที่มีอำนาจจะส่งผลให้ท่านตกตำแหน่งเอ็มเพส จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยเลยรวย นะครับผมมีบุญกุศลวาสนาเข้ามาจะเต็มนะครับแต่บริวารมีแต่คนใช้เล่ห์เหลี่ยม เล่ห์เกลเล่ห์กลเพทุบาย นะครับผมส่งผลหนุนนำให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับผมรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ขอทำนายว่าท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยเลยรวยต่อแต่นี้ไปนะครับขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks ครับให้ทิปทางช่องนะครับสนับสนุนทางช่องได้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ